แล้วก็เลยทำให้เราชินชานะคะ พอมาถึงวันนี้คือ คือ เราก็เริ่มเริ่มจะรู้สึกแล้วว่าเราจะปล่อยให้ความอยุติธรรมเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติไม่ได้แล้วนะคะ แล้วพอเราเราไม่อยากจะให้มันมันเป็นแบบนี้แล้วเราต้องทำยังไงในฐานะประชาชนเนี่ย เราก็ต้องมาช่วยกัน เพราะว่าเราไม่ได้มีอำนาจมากพอนะคะที่จะเราไม่ได้มีปากมีเสียงมีอะไรเราไม่ใช่คนใหญ่โตมาจากไหนนะคะเราก็เป็นหมอเล็กๆคนหนึ่งนะคะไม่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งใหญ่โตนะคะส่วนใหญ่เป็นฝ่ายปฏิบัติการไม่ได้เป็นฝ่ายบริหารด้วยเพราะฉะนั้นคือเราก็มีแต่ทำงานทำงานทำงานของเราไปก็แทบจะแล้วแล้วพองานมันหนักมากขึ้นมากขึ้นก็แทบจะไม่มีเวลารู้เรื่องประเทศชาติเลย จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราเป็นคนไทยเราเป็นประชาชนไทยหรือเปล่าทำไมเรา ประเทศไทยเนี่ยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแล้วเราเป็นประชาชนเรามีหน้าที่แค่รอไปเลือกตั้งสี่ปีครั้งแค่นั้นหรอทำไมเราไม่มีส่วนร่วมกับประเทศอะไรเลยนะคะแล้วประเทศเราต้องการต้องการแก้ไขอะไรบ้างเราจะเข้าไปช่วยตรงไหนได้บ้างจากสิ่งที่เราได้รับรู้มาถึงเรื่องความไม่ยุติธรรมเนี่ยนะคะ พอมาถึงครั้งเนี้ยมันมันไม่ใช่ไม่ยุติธรรมเท่าเท่าเดิมแต่มันใหญ่กว่าเดิมมากใหญ่กว่าที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กมากนะคะเพราะว่าคนที่มาสร้างความอยุติอยุติธรรมในสังคมครั้งนี้เป็นคนที่มีเงินมีอำนาจ แล้วก็มีชื่อเสียงในสังคมนะคะ เราคิดดูคือถ้าเขาเป็นโจรกระจอกกระจอกอยู่ตามซอกตึกอ่ะไปตีหัวใครอันนี้มันก็ยังไม่ร้ายมากนะคะแต่โจรที่อยู่ในคราบของอ่าใส่สูทผูกเนคไทมีคนนับถืออ่ะมันมันน่ากลัวขนาดไหนเขามีบริวารเยอะแยะเต็มไปหมดบริวารของเขาอยู่ในระบบราชการบ้างอยู่ในประชาชนที่ชื่นชมนโยบายที่ไปแจกแจกแจกของเขาบ้าง เขาก็ทำให้ประชาชนอ่อนแอไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อประชาชนอ่อนแอก็ต้องถูกต้อนไปเป็นทาสเขาหมดนี่ประเทศไทยเราเลิกทาสมาตั้งแต่สมัยรห้าแต่ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปเป็นทาสยุคดิจิตอลนะคะ เนี่ย ทาสสมัยใหม่นะคะ ในที่นี้มีใครอยากกลับไปเป็นทาสกันไหมคะ ไม่ เรารักความเป็นไทยกันไหมคะ ค่ะ ถ้าเรารักความเป็นไทยนะคะเราก็ออกมาออกมาแสดงพลังออกมาแสดงหน้าที่ของประชาชนคนไทยประชาชนไทยมีหน้าที่ที่จะมีส่วนร่วมกับการเมืองไทยมีหน้าที่ที่จะมีส่วนร่วมในความ โปร่งใสความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมของสังคมตอนนี้มันเหตุการณ์มันมันโจ่งแจ้งเรียกว่ามันโจ่งแจ้งความอยุติธรรมมันโจ่งแจ้งเกินไปโจ่งแจ้งจนขนาดอย่างเราที่ไม่เคยรู้เรื่องการเมืองมาก่อนไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสังคมมากเท่าไหร่เนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันผิดปกติเลยนะคะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะคะโจรก็จะยิ่งฮึกเหิมยิ่งจะได้ใจไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ อำนาจมืดดำครองเมืองนะคะ เราต้องมาช่วยกันสร้างอำนาจขาวนะคะอำนาจขาว มาช่วยกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็พี่น้องหนาแน่นขึ้นเยอะเลยนะคะก็รู้สึกว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเรามีเชื้อดีอยู่ในตัวอยู่แล้วก็วันนี้มารวมกันก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ ค่ะ แสดงให้เห็นนะคะว่าพลังพลังของประเทศชาติไทยของเราเนี่ยเริ่มที่จะแสดงคนดีเริ่มแสดงพลังออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดพลังความดีนี้แหละค่ะที่จะเริ่มไปเขย่าเขย่าเขย่าคนชั่วให้เขาเริ่มสั่นสะเทือนนะคะสั่นสะเทือนไปสั่นสะเทือนไปแล้วเขาก็ในที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไงอำนาจชั่วก็ต้องแพ้อำนาจดีค่ะ
ค่ะขอบคุณแพทย์หญิงลัคนานะคะ ก็ท่านให้ทัศนะว่า ได้เห็นความอยุติธรรมตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้ประสบการณ์จากเพื่อนเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ก็ ทำให้รู้สึกว่า เป็นคนปกตินะคะ ที่อยู่ในสังคมที่ไม่ปกติค่ะ <laughs> แต่ว่าในในที่ผ่านมาเนี่ยมันกลืนไปหมดเลยนะคะเลยไม่รู้ว่าตกลงอันไหนดี อันไหนชั่วนะคะไหนเป็นตัวอย่างดีตัวหลังชั่ว แล้วก็ ท่านบอกว่าวิธีที่เราจะหาความยุติธรรมรักษากระบวนการยุติธรรมก็คือ ออกมานะคะออกมาแสดงพลังประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้งนะคะแต่คือการแสดงตัวตนนะคะ identify yourself here now นะคะ ก็ ขอบพระคุณแพทย์หญิงลัคนาค่ะที่ให้ทัศนะในเรื่องนี้ค่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งนะคะก็น่าสนใจค่ะก็เป็นผู้ร่วมรายการก็เป็นว่าที่ด็อกเตอร์นะคะคุณเอ็มออนแซ่ลิมค่ะท่านจบปริญญาตรีจากสวนสุนันทานะคะสาขาการจัดการคอมพิวเตอร์ค่ะแล้วก็จบระดับปริญญาตรีจากอาสมศิลป์สาขาผู้ประกอบการสังคม ระดับปริญญาโทนะคะจบมหาลัยราชภัฏสุรินทร์สาขาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะระดับปริญญาเอกก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยเขตเชียงใหม่นะคะ ก็ในตอนนี้อาชีพของท่านก็คือจิตอาสานะคะ ก็ขอเชิญแสดงทัศนะในประเด็นที่เราคุยกันค่ะว่า ได้รับการบิดเบือนความยุติธรรมบ้างหรือเปล่าแล้วก็คิดเห็นอย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะ พี่น้องคะวันนี้รู้สึกอบอุ่นจริงๆนะคะซึ่งเมื่อกี้สักครู่เนี่ยอากาศจริงๆในกรุงเทพเนี่ยร้อนมากนะคะอุบลนี่หรือว่าหลายๆจังหวัดแล้วเริ่มเย็นแล้วเนาะแต่กรุงเทพเนี่ยอากาศร้อนแต่เราไม่ร้อนน่ะเรารู้สึกว่าเรารับถึงความอบอุ่นนะคะโดยเฉพาะพี่น้องที่มากันที่นี่นะคะรู้สึกไหมคะรู้สึกเหมือนกันเนาะค่ะ ต้องบอกว่าเคยได้ยินคำนี้ไหมคะเมื่อสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยจำได้ว่าได้ยินคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่สมัยนี้นะคะได้ยินคำใหม่ค่ะนิยามศัพท์ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ชั่วมีถมไป พี่น้องคะพี่น้องอ๋อทำชั่วได้ดีมีถมไปนะคะพี่น้องอยากได้แบบไหนคะ อยากได้แบบแรกเนาะใช่ไหมคะต้องบอกว่าทำไมเราถึงจะต้องออกมาวันนี้นะคะเพราะว่าเราเห็นถึงความบิดเบือนนะคะมีเห็นถึงความที่ไม่อยุติธรรมในสังคมในประเทศของเรานะคะต้องบอกอ๋อโอเคขอบคุณค่ะไม่ยุติธรรมนะคะต้องบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะที่มาที่นี่พูดผิดผิดถูกถูกบ้างเนาะ <laughs> ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะในข่าวที่เมื่อสักครู่นี้พี่น้องเราก็ทราบๆกันอยู่แล้วเนาะแต่นี้เนี่ยบางทีเนี่ยคนดีจริงๆเอ็มว่านะคนดีในสังคมไทยเราเนี่ยยังมีอีกเยอะมากแต่ที่เขายังไม่กล้าออกมาเนี่ยเขาบางทีเขาเกิดความไม่มั่นใจไงแต่นี้การที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะมาแสดงพลังให้เขาเกิดความมั่นใจว่ามาเถอะค่ะมาที่นี่ที่นี่แหละค่ะจะเป็นแหล่งของการรวมพลคนดีนะคะแล้วก็การทำดีได้ดีมีที่นี่จริงๆนะคะค่ะ จะขออนุญาตนะคะ ยกคำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะที่เขาพูดว่าท่านพูดว่าในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่ทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่ส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีให้ไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายนะคะอันนี้ก็คือปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะ ค่ะ ปัจจุบันนี้เกิดความวุ่นวายไหมคะดูเหมือนไม่วุ่นวายแต่วุ่นวายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้นะคะคำตอบว่าเป็นเพราะเรากำลังได้คนไม่ดีมาปกครองบ้านเมืองเนาะจริงๆแล้วทุกคนต้องบอกว่าในสังคมแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้เนาะ แล้วประเทศไทยเองหรือแม้กระทั่งคนไทยเองเนี่ยจริงๆมีความเมตตานะถ้าทำผิดพลาดแล้วสำนึกผิดนะคะทุกคนพร้อมให้อภัยไหมคะพร้อมให้อภัยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทำผิดพลาดแล้วไม่สำนึกผิดทำซ้ำแล้วซ้ำอีกทำความหลงอยู่แล้วก็หลงในอำนาจเราคิดว่าคนแบบนี้เนี่ยควรจะยกย่องไหมคะ ไม่ควรเนาะอ่าแต่นี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะบางคนก็อาจจะว่าเอ๊ะเราออกมาทำไมท่าน ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะคะไม่ได้มีความโกรธเกลียดหรือชิงชังนักโทษชายเด็ดขาดนะคะหรือคุณทักษิณชินวัตรเพราะว่าท่านก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะเดี๋ยวเรามาบางคนเพราะว่าท่านไปอยู่ต่างประเทศตั้งสิบเจ็ดปีนะคะซึ่งบางคนจะไม่รู้เลยว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะท่านไปทำวีรกรรมอะไรทำไมถึงจะต้องเกิดอะไรขึ้นจะขอย้อนรอยสักนิดนึงนะคะ เอ่อสิ่งที่ท่านทำในอดีตต้องบอกว่าสมัยที่ท่านมีอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะท่านสร้างวีรกรรมไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะโดยการที่ต้องบอกว่าโอ้มีคดีมากมายในการที่ท่านทุจริตในหน้าที่นะคะในการใช้อำนาจของตัวเองในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยหาผลประโยชน์เข้าตัวเองนะคะพวกพ้องเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือผิดชัดเจนนี่คือเห็นไหมคะคนมีอำนาจและหลงอำนาจแล้วก็พยายามจะเอาอำนาจนั้นน่ะมาสร้างบารมีให้กับตัวเองโดยเข้าใจหลงว่าสิ่งที่จะได้มาเนี่ยจะทำให้ท่านมีความสุขซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะคะท่านก็เลยต้องไปอยู่ต่างประเทศตั้งสิบเจ็ดปีนะคะก็คดีนะคะที่พูดคร่าวๆนั่นก็คืออย่างคดีทุจริตหวยบนดินนะคะซึ่งมีคำสั่งแล้วนะคะก็คือจำคุกสองปีนะคะแล้วก็คดีเอ่อ Exim Bank นะคะที่อนุมัติเงินกู้ สี่พัน ล้านเพื่อที่จะให้แก่รัฐบาลเมียนมานะคะก็อันนี้ก็จำคุกสามปีนะคะ ส่วนคดีที่ หุ้นชินคอปนะคะเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานรัฐก็คือในกิจการโทรนะโทรนะคมนาคมก็คือเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของตนเองเห็นไหมฮะ อันนี้จำคุกห้าปีนะคะแล้วก็มีคดีที่ยกฟ้องแล้วก็หมดอายุด้วยนะเห็นไหมคะหนีคดีจนกระทั่งหมดอายุความนะคะก็คือคดีเกี่ยวกับการบริหารจัดการฟื้นฟูกิจการนะคะก็คืออนุมัติให้การคลังนะคะจ่ายเงินอนุมัติ กิจการฟื้นฟูอันนี้ยกฟ้องแล้วก็คดีกรุงไทยปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกฤษดามหานครนะคะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็คดีซื้อเครื่องบิน แอร์บัส นะคะของการบินไทยระหว่างปี สี่ห้า ถึง สี่เจ็ด ทำให้บริษัทการบินไทยเนี่ยมีหนี้สินเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็คดีของการซื้อที่ดินย่านรัชดาสามสิบสามไร่ราคาเจ็ดร้อยกว่าล้านอันนี้ก็ยกยกคดีความหมดอายุความค่ะหนีไปจนหมดอายุความเห็นไหมคะไม่ไม่รับผิดเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือท่านทำแล้วท่านก็ตั้งใจ จริงๆแล้วตอนที่ท่านตั้งใจจะกลับมาประเทศไทยเนี่ยจริงๆหลายคนรอนะคะรอว่าท่านจะทำอย่างไรถ้าท่านยอมรับโทษรับผิดเนี่ยถามว่าประชาชนคนไทยให้อภัยไหมคะ ให้อภัยนะคะแต่นี่อย่างที่บอกมาถึงปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยก็เมตตานะคะลดโทษให้เหลือหนึ่งปี แต่ท่านก็ยังไม่ได้ใช้เลยอะหรือว่าใครเห็นว่าท่านท่านเข้าคุกแล้วมีไหมคะไม่มีเนาะยังไม่มีใครได้เห็นเลยนะคะ
เป็นเป็นชายนิรนามไร้ร่องรอยเป็นนินจาไม่เห็นตัว
เป็นชาย ค่ะ นั่นน่ะสิคะแล้วก็ตอนแต่จำได้นี่ตอนออกข่าวลงจากเครื่องบินนี่ท่านแต่งสูทหน้าตาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสใส่นาฬิกามีคนบอกเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนเรือนล้านเลยนะโอ้ลงมาเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเข้าไปไม่ถึงเท่าไหร่เลยป่วยแล้วแล้วเราก็ไม่เห็นหน้าหลังจากนั้นอีกเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็
อันนี้นี่ค่ะ
ขออนุญาตอาการล่าสุดก็คือขึ้นขึ้นลงลงนะคะอย่าลืมนะคะอาการขึ้นขึ้นลงลงค่ะ
อาการขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วก็อาศัยช่องของกฎหมายนะคะต้องบอกว่าอาศัยช่องของกฎหมายขอให้ตัวเองลดโทษโดยที่การไม่ต้องใช้เลยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยขอจะกลับไปอยู่ที่บ้านสบายๆพี่น้องเห็นอย่างไรคะ สมควรไหมคะ จริงๆแล้วนี่เป็นเหตุที่มันไม่ได้ควรทำนะคะอันนี้นี่ต้องบอกว่าคือคนที่มีความหลงในอำนาจนะคะหลงในอำนาจแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนดำให้เป็นขาวเห็นไหมคะแล้วก็พอมีอำนาจปุ๊บเนี่ยคนดีจะกล้าอยู่ไหมคะในสังคมจะเกิดความหวั่นไหวไหมคะบางทีเขารู้ข้อมูลเขาก็ไม่กล้าบอกนะเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บเนี่ยฉันจะเจออะไร ทุกคนเนี่ยเกิดความหวั่นไหวสังคมละส่ำละสายนะคะแล้วการใช้อำนาจแบบนี้เนี่ยคนดีเกิดความกลัวเกิดความหวั่นไหวเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องออกมาค่ะออกมาให้ข้อมูลกันออกมาที่นี่นะคะที่นี่ก็คืออีกสังคมหนึ่งค่ะสังคมของคนดีที่มาให้ข้อมูลให้กับข้อมูลคนดีคือการเผยข้อมูลความจริงไปเรื่อยๆนะคะว่าตอนนี้เนี่ยท่านสมควรแล้วหรือยังที่จะยอมรับความจริงแล้วก็รับวิบากของท่านนะคะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ว่าที่ดรเอมออนนะคะท่านก็เหมือนกับไม่ได้นัดหมายกันเลยนะคะแต่ละท่านเนี่ยบอกว่าคำตอบคือ เอาตัวเองออกมานะคะมาแสดงพลังที่นี่มาหลอมรวมพลังที่นี่นะคะแล้วก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ โมหะนะคะความโมหะของของของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยชัดเจนนะคะว่าเป็นผู้รับเหมาก่อคดีบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมค่ะ ก็ ก็ชัดเจนนะคะรู้สึกอันนี้อาจจะ sample นะคะมีไม่มีไม่มีไม่เยอะนะคะที่ว่ามาเนี่ยแต่จริงๆแล้วมีเยอะมากเลยนะคะแล้วก็อันนี้แค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เรามีหน้าที่ที่มารวมกันเนี่ยเพื่อให้ข้อมูลสื่อสารความจริงบอกกับประชาชนว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะแล้วก็ชี้ถูกชี้ผิดนะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่รู้ก็มีโอกาสได้มารับรู้ความจริงนะคะเพราะว่าท่านก็ถูกบิดเบือนเหมือนกันนะคะในสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยเราก็จะได้รับแต่ข้อมูลด้านเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านได้รับข้อมูลทั้งสองด้านแล้วท่านก็ใช้ ปัญญาของท่านเองปัญญาทางธรรมของท่านความรู้สึก เวทนาของท่านว่าสิ่งใดจริงสิ่งใดไม่จริงใครหลอกนะคะหรือว่าใครไม่หลอกกันแน่นะคะ ก็ในวันนี้ก็ทำให้ เราได้รับข้อมูลเนี่ย ครบพร้อมเลยแล้วก็เดี๋ยวเราตอนนี้เรายังมีเวลาเหลือนะคะเดี๋ยวเราจะวกกลับไปที่แต่ละท่านได้สรุปนะคะพูดสรุปคนละประมาณสามนาทีค่ะค่ะเรียนเชิญดร.อำนวยค่ะ ว่าเผื่อมีอะไรที่ตกหล่นเมื่อสักครู่นี้เชิญค่ะ
ครับเรื่องกระบวนการยุติธรรมมันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเนาะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยมองดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบเนาะจริงๆแล้วได้รับผลกระทบโดยเฉพาะพี่น้อง ประชาชนเนาะที่ มีความยากลำบากในการทำมาหากินเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า เงินแต่ละบาทที่ท่านกว่าจะได้มาเนี่ย มันมาด้วยความยากลำบากแต่เมื่อได้รับ นโยบายจากพรรคการเมืองที่มีอำนาจแต่มี ความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งก็ มันจะทำให้ วิถีชีวิตของท่านเนี่ยอยู่ด้วยความยากลำบากฉะนั้นถ้าถ้า ผู้ที่มีความรู้หรือรู้เท่าทันนักการเมืองเนี่ยก็ต้องควรเอาองค์ความรู้ต่างๆนั้นมาช่วยไขความรู้ให้กับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านจะได้รู้เท่าทันว่าเออในรอบต่อไปเนี่ยนักการเมืองประเภทไหนหรือกลุ่มไหนหรือพรรคไหนที่มีแนวคิดมีนโยบายอย่างนี้เราไม่ควรที่จะไปเลือกถ้าเลือกปุ๊บท่านก็จะต้องอยู่ในภาวะวิบากอีกยาวนาน ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์เราไม่ควรจะอยู่ในภาวะที่ทุกข์ยากใช่ไหม ถ้ามีนักการเมืองดีๆเนี่ยโอ้เมืองไทยเนี่ยแทบจะ ปูถนนด้วยทองคำเลยประมาณนั้นอ่ะฉะนั้นอ่ะ พี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านทุกท่านนะครับที่ เป็นผู้มี ความรู้หรือมีรู้ช่องทางอะไรต่างๆเราก็ออกมาช่วยกัน เสนอแน่นั้นแนวนี้เนาะเพื่อจะให้ พี่น้องโดยทั่วได้รับข้อมูลได้อย่างทั่วถึงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญดรนิตยพรค่ะ
ค่ะในในส่วนของการที่ เราอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะถ้าถ้าในสังคมขาดความ มั่นใจ มั่นใจแล้วก็คลางแคลงใจกันเนี่ยค่ะมันจะขาดความสามัคคีนะคะข้อที่หนึ่งเลยข้อสำคัญและเป็นเป็นการจุดประกายตอนนี้ ระดับที่เคยเป็นอดีตผู้นำนะคะ ผู้นำเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดผู้นำจะต้องมีความกล้าหาญและมีคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้ค่ะนั่นคือตัวอย่างนะคะที่จะเป็นตัวอย่างทั้งของผู้ตามของประชาชนในประเทศอย่างถ้าเราเป็นคุณตา เป็นคุณปู่นะคะเราก็เป็นตัวอย่างของลูกหลานของเรานะคะลูกหลานของเราที่เขาจะดูเราเป็นฮีโร่นั่นแหละ ฮีโร่ที่จะทำให้คนในครอบครัวเราสงบสุขเริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัวก็ได้นะคะถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เราทำมาเราจะเป็นต้นแบบให้คนในครอบครัวของเราก่อนลูกหลานหรือคนที่เรารักเนี่ยค่ะเขาจะได้ต้นแบบที่ดีจากเราแล้วทีนี้มันจะเผื่อแผ่ออกไป เผื่อแผ่ออกไปยิ่งเรามีอำนาจเป็นที่จับตาของ ทั้งคนทั้งชาตินะคะแล้วก็มีอำนาจเหล่านั้นนะคะอำนาจถ้าเอาไปทำในสิ่งที่ดีก็จะมีพลังที่เป็นพลังกุศลของตัวเองนะคะของครอบครัวที่จะเผื่อแผ่ครอบครัวออกไปด้วยนะคะโดยเฉพาะตัวเองนี่แหละค่ะมาก แต่ว่าถ้าเอาอำนาจที่มีอยู่นะคะแล้วเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ชั่วร้ายมหาศาลเลยค่ะมันเป็นวิบากกรรมใหญ่นะคะวิบากกรรมใหญ่ใครที่มีโอกาสได้ร่วมวิบากนั้นนะคะจริงๆเราเป็นเพียงแค่ หน่วยเล็กๆหน่วยหนึ่งนะคะที่ทำให้คนที่มีอำนาจมากเขาประสบความสำเร็จในการที่เขาจะทำให้เกิดการได้ดั่งใจเขานะคะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะเป็นเครื่องมือหนึ่งตอนนี้ ผู้คนณที่นี้นะคะที่มานั่งคุยกันอยู่นี้เพื่อที่จะมามาชี้แจงแถลงให้ดูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราจะต้องมารวมพลังกันแล้วทำให้ มีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในสังคมนะคะคนที่เคยทำไม่ดีก็เปลี่ยนความคิดถ้าเปลี่ยนความคิดได้สิ่งดีงามที่จะเกิดขึ้นร่วมกันนะคะสังคมไทยจะเป็นสุขอย่างแท้จริงถ้าตราบใดที่เอาความมีอำนาจนั้นมาทำให้ระบบยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการที่ประชาชนไม่ไว้วางใจนะคะเมื่อนั้นนะคะเราจะไม่สามารถรักษาชาติรักษาศาสนารักษากษัตริย์และรักษาประชาชนได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะท่านต่อไปเชิญค่ะ เชิญแพทย์แพทย์หญิงคณาค่ะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะเราได้มาเปิดเผยสิ่งที่มันเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงอยู่ในสังคมค่ะ จะสังเกตไหมคะว่าคนที่พูดความจริงเนี่ยแววตาก็จะ สดใสนะคะแล้วก็ไม่หลบสายตานะคะจะมีความแกล้วกล้าอาจหาญ แต่คนที่เขาไม่พูดความจริงเนี่ยลักษณะเขาจะหลบสายตานะคะเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาบาง
ไม่ไม่เบิกบานแจ่มใสใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือจริงๆจะจับพิรุธจับโกหกกันมันก็ไม่ยากหรอก แล้วทำไมถึงคิดว่าคนไทยโง่ขนาดนั้นที่มาหลอกกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้นะคะ ค่ะบางทีก็ไปงุบงิบงุบงิบคุยกันบ้างบางทีก็ บอกว่ากฎหมายเป็นแบบนั้นข้อกำหนดเป็นแบบนี้แต่ข้อกำหนดนั้นน่ะฟังดูคือถ้ามันใช้กับคนดีมันก็ดีแต่บางทีก็เอาข้อกำหนดนั้นไปใช้กับคนชั่วนะคะอย่างเช่นกฎหมายที่ว่าไม่เปิดเผยความลับผู้ป่วยเพื่อที่จะพิทักษ์สิทธิ์ของผู้ป่วยไม่ให้ไม่ถูกเปิดเผยถ้าผู้ป่วยนั้นเป็นคนดีก็ดีไปแต่กรณีที่ผู้ป่วยเป็นคนชั่วเป็นนักโทษแผ่นดินกรณีเนี้ย คงต้องกลับไปทบทวนกฎหมายข้อนี้กันใหม่ดีๆไปตีความกันใหม่ดีๆนะคะเพราะตอนนี้กฎหมายนี้กำลังเป็นปัญหาค่ะ ถ้าโจรมาหลบอยู่ในบ้านเราหรือในฐานะที่ตัวเองเป็นหมอเนี่ยถ้าโจรมาอยู่ในความรักษาของเราอ่ะ คิดดูเราจะอึดอัดแค่ไหนอ่ะพูดก็ไม่ได้อ่ะ นะคะ แล้วเราเขาทำอะไรก็ปล่อยให้เขาชั่วเขาชั่วเขาชั่วถ้าความชั่วนั้นมันเล็กๆน้อยๆอ่ะไปหยิบเงินคนสองบาทมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่นี่มันเป็นความชั่วระดับประเทศที่มันมีผลกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเรา ตัวเล็กๆนะคะคนดีทั้งหลายนะคะจะอยู่ในอาชีพใดก็ตามถ้าเราคิดว่าเรามีความดีในตัวเราแม้เล็กแม้น้อยนะคะเอาความดีนั้นมารวมกันค่ะความดีแม้เล็กแม้น้อยก็มีคุณค่านะคะเมื่อมารวมกันก็จะสามารถที่จะเอาชนะความมืดดำแม้มันจะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยที่ไม่เคยไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตอนนี้ต้องต้องเริ่มออกมาช่วยเหลือประเทศแล้ว ค่ะก็ขอเชิญชวนท่านอื่นๆนะคะที่ยังอยู่ทางบ้านเนาะอย่างที่บอกคือเรา การจะทำความดีเนี่ยจะมีจริยธรรมคือมันก็อาศัยความกล้าหาญนิดนึงนะคะถ้าถ้าท่านฟังไปเรื่อยๆอ่าให้ฟังพวกเราไปเรื่อยๆ ถ้าท่านมั่นใจเมื่อไหร่ก็ขอเชิญออกมารวมกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เชิญ คุณเอมออนค่ะ
ค่ะ ก็สมัยก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี้จะไม่ชอบเลยนะเรื่องของการที่จะออกมาชุมนุมแบบนี้ เพราะมีความรู้สึกว่าเราอยากได้ความสงบไง แต่เนี้ยความสงบเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆไม่ยุ่งกับใคร เมื่อก่อนนี้มีความรู้สึกนี้นะคะ เพราะว่าพอมีเรื่องอะไรก็ตามเราปิดทีวีทิ้ง นี่คือความเห็นแก่ตัวของเราเมื่อในอดีตค่ะ แต่ปัจจุบันนี้พอเราเรามาเห็นความจริงมากขึ้นมากขึ้น เรามาศึกษาธรรมะมากขึ้น เรารู้ว่าเราเริ่มต้นที่เรานะคะ เริ่มต้นที่เราที่เราเอาตัวเราเองนั่นแหละออกมาออกมาอะไร เราไม่ได้มาทำความเดือดร้อนให้ใคร แต่เราออกมาเปิดเผยความจริงนะคะ เปิดเผยความจริงว่าสิ่งใดจริง สิ่งใดไม่จริงแล้ว คิดว่าพี่น้องประชาชนมีปัญญาค่ะ มีปัญญาที่จะรู้ ปัญญาที่จะไต่ตอง ปัญญาที่จะพิจารณาว่าสิ่งใดท่านอยากได้ผู้นำแบบไหน ท่านเป็นผู้เลือกนะคะ เป็นผู้เลือกไม่ได้มีคนอื่นเลือกกับท่านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ข้อมูลมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าเราจะมีปัญญาในการเลือกคนดีเข้าสภา คนดีที่เป็นผู้นำที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรมถูกไหมคะ ค่ะ เอ่อนี่นะคะ ก็มาเถิดมาหากหัวใจคุณจริงพอ อย่ามัวท้อแพ้ทางสร้างธรรม ปกติร้องเพลงไม่เป็นนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตใช้บทเพลงของอาจารย์หมอเขียวนะคะ ก็เรามาร่วมกันนะคะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมที่ดี คนดี ขบวนการยุติธรรมด้วยธรรมะนะคะ และเราก็จะรักษา ชาติ ศาสตร์กษัตริย์ และประชาชนพี่น้องเราได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็ได้รับ ข้อมูลครบครันครบถ้วนเลยนะคะเอ่อน่าจะทุกทุกช่องทางแล้วก็จากผู้ที่เอ่อมีข้อมูลนะคะที่แท้จริงจากหลากหลายสาขาอาชีพนะคะก็ในท้ายที่สุดนี้ค่ะก็ขออนุญาตเอ่อ เอ่อสรุปนะคะก็ สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้อภัยกันนะคะถ้าทำผิดแล้วยอมรับผิด สำนึกผิดขอโทษขอขออโหสิกรรมนะคะเรายินดีเรายินดีไหมคะที่จะยกโทษให้ค่ะ ยินดีนะคะ แต่ คนที่เขาไม่ยอมนะคะเขาไม่ยอมเองเขาไม่ยอมที่จะ ยกโทษให้กับตัวของตัวเองนะคะคือการยกโทษให้กับตัวเองนี่ก็คือการยอมรับผิดสำนึกผิดนะคะถ้ายอมเนี่ยก็จบละอย่างน้อยก็ไม่ทุกข์ใจมากใช่ไหมคะไม่ต้องรอว่าหวาดระแวงใครจะมาว่าเราไหมใครจะมาเลื่อยขาเก้าอี้เราไหมใครจะมาทำร้ายเราไหมนะคะก็จะตัดความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวไปได้นะคะเพราะว่า เริ่มมีเป็นคนมีศีลธรรมละ <laughs> ถ้าทำผิดแล้วยอมรับผิดนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะคปท.ทอล์กก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสามารถติดชมติดติดตามชมได้ทุกวันนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะก็ในหัวข้อรักษากระบวนการยุติธรรมได้ก็จะสามารถรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนได้และถ้าเราไม่สามารถรักษากระบวนการยุติธรรมได้ก็ไม่สามารถรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนได้นะคะและวิธีการที่จะช่วยกันได้ดีที่สุดนะคะก็คือ ออกมานะคะเริ่มต้นที่เรานับหนึ่งที่เรานี่คือเส้นทางที่เราจะช่วยกัน รักษากระบวนการยุติธรรมได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถติดตามได้ในทุกช่องทางการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอเขียวแฟนคลับ กิจกรรมหมอเขียวนะคะ TikTok นะคะ ได้ทุกช่องทาง พี่น้องที่อยู่ทางบ้านแล้วยังไม่สามารถเดินทางมาได้ ค่ะ บุญนิยมทีวีนะคะ เป็นแม่ข่ายหลักเลย แล้วก็ แล้วก็คปท.ด้วยนะคะ ท่าน ถ้าพี่น้องอยู่ทางบ้านยังไม่สามารถจัดสรรเวลาที่จะมาได้ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เป็นการช่วยแล้วค่ะ เป็นการให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ